ชิงหมิงเมื่อได้เดินทางมายังนครหลวง เขาพบสิ่งที่ต้องปกป้องไว้ให้ได้ เป็นบทเรียนสุดท้ายที่อาจารย์มอบให้แก่เขา จงหาสิ่งที่เจ้าอยากปกป้องให้เจอ ให้โลกนี้จดจำนามของเจ้า ปรมาจารย์จงสิงสร้างผู้รับใช้ที่ทรงพลังเหมือนตัวเอง นามว่าเฮอโซเย่ ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ปกป้องฟางเย่ตลอดไป ตลอดไปเป็นสิ่งที่เฮอโซเย่ยึดติดมาตลอด เพราะไม่รู้ว่าต้องสิ้นสุดเมื่อไหร่ จงสิงยังใช้อาคมสะกดความรู้สึกที่มีต่อฟางเย่ตอนอายุ ยี่สิบ ปีเอาไว้ ในร่างของเฮอโซเย่ วันหนึ่งในขณะรับใช้ฟางเย่ เขาได้เปลี่ยนใบหน้าเป็นจงสิง คนที่นางคิดถึงมาตลอด แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ในร่างของจักรพรรดินีกักขังปีศาจอสรพิษไว้ ร่างจริงของจักรพรรดินีคือ องค์หญิงฉางผิง แต่เดิม นามนางว่าฟางเย่ ปีศาจอสรพิษทำให้ร่างกายของนางเป็นอมตะ รูปร่างยังสาวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ตราบใดที่ปีศาจอสรพิษยังอยู่ในร่างของนาง นางไม่สามารถออกจากนครหลวงได้ ถูกผนึกด้วยพลังของสัตว์เทพทั้งสี่ ภารกิจที่สองของเราปรมาจารย์ได้เริ่มต้นขึ้น ภายในสามวันต้องปลุกสัตว์เทพให้ได้ ภารกิจนี้ทำให้ปอยาและชิงหมิงทำความรู้จักกันมากขึ้น ปอหยาได้เผยความในใจ เพราะแม่ข้าถูกปีศาจจิ้งจอกฆ่า จึงมีความตั้งใจที่จะสังหารปีศาจในโลกให้สิ้น เพื่อให้มนุษย์ไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างที่ข้ารู้สึก ชิงหมิงได้พาปอหยาร่วมรับความรู้สึกของชิงหมิงไปกับการที่เขาต้องเสียอาจารย์คนสำคัญ ที่เมื่อก่อนคอยปกป้องเขาไว้ตั้งแต่ยังเด็ก มีเหตุจำเป็นทำให้ต้องเป็นคนลงมือปิดชีวิตอาจารย์ ก่อนที่พลังของปีศาจอสรพิษจะกลืนกิน เงื่อนไขพันธสัญญา เมื่อผู้รับใช้กับปรมาจารย์หยินหยางผูกพันธะกันแล้ว จะต้องถวายตัวรับใช้อีกฝ่ายหนึ่ง ตราบชีวิตจะหาไม่ เช่นเมื่อปรมาจารย์หยินหยางนามจงฉิงตาย ผู้รับใช้ร่างกายจะค่อยๆดับสลายเหมือนกับเฮอโซเย่ เพื่อให้ได้อยู่ปกป้องฟางเย่ตลอดไป เขาจึงคิดหาวิธี แต่วิธีปกป้องของเขาที่ไม่สนชีวิตผู้คน นางไม่ต้องการ ถึงนางจะต้องอยู่อย่างเดียวดาย แต่นางก็ไม่อยากให้ผู้อื่นต้องแบกรับความเจ็บปวดแทนนาง หากเจ้าจากโลกใบนี้ไปแล้ว ข้ายังจะเหลืออะไรอีก เจ้าต่างจากเราทุกคน โลหิตของเจ้ากุมชะตากรรมของโลกเอาไว้ แต่เจ้าต้องทำให้โลกนี้จดจำนามของเจ้า ข้ามีหลายนามเหลือเกิน จนจดจำนามของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ ข้ายังจดจำนามของเจ้าได้เสมอ ข้าจะจดจำนามของเจ้าตลอดไป นามของเจ้า ฟางเย่ เหมือนกับดาบเล่มนี้ที่อยู่ข้างกายข้ามาตลอด มอบให้เจ้า ดาบฟางเย่ก็เหมือนของแทนใจของทั้งสอง ฟางเย่เพื่อหยุดเหอโซเย่ได้จบชีวิตของตัวเอง หากโลกนี้ไม่เหลือคนที่เจ้าอยากปกป้องล่ะ เมื่อไร้ปีศาจอสรพิษในร่างกาย ข้าก็ไม่เป็นอมตะอีกแล้ว เจ้าเคยบอกว่าเจ้าจะปกป้องข้าตลอดไป เหอโซเย่ใช้แรงเฮือกสุดท้ายดึงดาบฟางเย่ออกมา หมายจะฆ่าปอยา ชิงหมิงเพื่อปกป้อง จึงไล่คาถาอาคมคุ้มกัน และสังหารปีศาจอสรพิษ เหอโซเย่หากไร้ปีศาจอสรพิษ ร่างกายจะค่อยๆดับสลายตามเดิม ชาติหน้ากระหม่อมอยากเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์มันเจ็บปวดเกินไป ชาติหน้าข้าอยากเป็นพระจันทร์ เช่นนั้นกระหม่อมก็จะปกป้องพระจันทร์ ปกป้องพระองค์ตลอดไป สมบัติล้ำค่าจริงๆ เล่นไม่เป็นก็อย่าเล่นมั่ว ท่านแตกฉานด้านดนตรี ก็มาเล่นสิ เจ้าเป็นปรมาจารย์แต่กลับช่วยชีวิตปีศาจ น่าอัปยศนัก สู้ไม่ชนะก็ไม่ต้องสู้ ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น ตำหนิคนอื่นเพื่ออะไร ในโลกนี้มีคนที่เจ้าอยากปกป้องด้วยชีวิตไหม หยินหยาง ศึกมหาเวทสถานพิภพ สู่ฝันอมตะ